สวัสดีครับก่อนพูดกับแท็กนะครับแล้ววันนี้นะฮะแท็กเนี่ย Tac LS นะฮะก็จะมา เอ่อทำตามคำเรียกร้องของน้องๆนะครับหนึ่งเอ่อหนึ่งคนนะที่เขาบอกว่าจับนกให้ดูหน่อยนะครับนี่ก็จับมาแล้วนะอัดไม่ทันนะครับ <laughs> นะอันนี้ก็เป็นนกเอ่อเทอรารูดอนนะครับ ซึ่งแนะนำนะในช่วงเริ่มต้นจับตัวนี้ดีกว่านะครับแต่อย่าจับตอนช่วงเริ่มต้นนะไปจับตอนเวลสามเจ็ดนะครับเพราะว่ามันมีอานขี่นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เออไม่เชิงพาเรียกว่าสอนกันว่า เราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ ในการที่เราจะไปขั้วโลกเหนือ บนนู้นนั่นเองครับน่าเห็นไหม ผมก็ไม่ได้ไปตั้งหลักปักฐานมาแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะผมมาไปด้วยนกภูทาราดอนนี่แหละนะครับ แต่ว่าเออมันตายนะครับ มันตายนะทุกคนก็น่าสงสารเลยนะฮะ อ้าว เรามาดูกันนะอ่ะในระหว่างที่เรารอนี้นะครับเราก็จะมาบอกเลยแล้วกันนะว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยนะฮะ ยานพาหนะนะครับผมยานพาหนะเอาตัวเลยก็ได้นะครับเช่นอาร์เจนทาฟิตนี้ก็ได้แต่ผมไม่มีอานนั่นเองไงก็เลยไม่สามารถเอาน้องได้นะครับ ผมไม่มีอานของน้องอาร์เจนนะครับ ถ้ามีอานเนี่ยคงจะไม่ต้องจับไทยเอ้ยคงจะไม่ต้องจับไทยกระทบเอ้ย เอ่อ ผู้เอ่อเทอราดูดอนหรอกนะฮะ <laughs> ไทยน่ารักที่สุด นะฮะก็คงจะขี่ไปเลยนะครับไม่ต้อง จับปูเทอราดูดอนหรอกหรือว่านะครับง่ายๆครับผมก็คือปลาโลมานะครับ นี่นะครับ ที่จริงอ่ะมันมีสามตัวใช่ไหมแต่ผมอ่ะไปเอาตัวหนึ่งอ่ะ อยู่อยู่ตรงนี้ไป เห็นปะมันจะมีแง่งขึ้นมาตรงเนี้ยเออนั่นแหละผมว่าตรงนู้น เนี่ยเอาไว้เดินทางด้วยสัตว์บกนะครับก็จะเออบางทีก็ไปจอดพักสร้างบ้านตรงนู้นนะครับ อ่า บ้านก็ไม่มีอะไรนะอ่ะ ก็คือก็คือเราต้องมียานพาหนะในการไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราเดินเท้าไปเราเจอทีแรกเจอแรปเตอร์รุมสกรรมตายของตกจบครับผม ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เตรียมของไปให้ดีดีกว่านะครับ อ่า แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ คนเตรียมนะก็คือ พี่ปืนนะครับ เตรียมปืนไปนะครับ เพราะว่าแม่งอันตรายจัดนะฮะ ปืนมันน่าเตรียมอยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นปืน ที่ก็ ปืนอะไรไปก็ได้นะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะแนะนำก็เป็น ปืนฝนตกอ่ะอ๋อปืนยาวนะครับหรือไม่ก็ นี่แหละนะช็อตกันนะครับในโคตรแรง บอกเลยว่าซัดทีเร็กทีนึงนี่ทีเร็กต้องมีน้องกากหน่อย ไม่ใช่นะเพราะว่าเบาจัด มุกไม่หาเนี่ยโอ้ โอเคเดี๋ยวเรา ต้องทำลูกธนูคือปืนอ่ะมันสมควรมันอยู่ละที่พ่อที่นู่นอ่ะแม่งมีทั้ง โอ้อะไรก็ไม่รู้ ทั้ง ทีเล็กม้าปงม้าป่าเสือเขี้ยวดาบ โอ้เยอะครับผม มันเยอะไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เรามีกระสุน หรือว่ามีปืนมีอาวุธที่ไว้ป้องกันตัวเนี่ย แรงๆเนี่ยมันดีมากๆเลยครับ อืมมันดีเอามากๆเลยนะอ้าว เยี่ยมไปเลยฮะ การที่เรามีพวกปืนพวกอะไรเงี้ยมันมันดีอ่ะเออ รู้สึกว่าชีวิตเรา สดใส <laughs> นี่เลยครับ ฟิน ฟินอีกแล้ว ชีวิตนี้ต้องมีแต่ฟิน สมัยก่อนทิ้งฟินไปเยอะๆเพราะว่า คิดว่ามันไม่ค่อยสำคัญไงเป็นไงล่ะฮะทีนี้ แม่ ต้องการฟินโดยด่วนเลยฮะ คนนี้มีแต่หินนี่หว่า ไปลูกเอานี่ไปก่อนกัน เห็นไหมนี่ก็มีเออก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่มานั่งคุยแล้ว แล้วฉันมีที่ขุดไหมเนี่ย ไม่มีไม่เป็นไร พี่เล็กเรามีอยู่ ที่ขุดเนี่ยพี่เล็กถามว่าทำไมพี่เล็กมีนะครับก็พาพี่เล็กไปลุมสกรรมพวกสัตว์ตัวใหญ่นะครับมันก็จะ มีอยู่นะครับ เนี่ยจอบหินอะไรพวกนี้นะผม อันนี้มันเอาไว้จับอันนี้ปะ ปลากระเบนอะ ใช่ไหมคงใช่แหละเออไป เนี่ย อืม นี่นะครับแล้วก็เอ๊ะอะไรตัวอะไร อ๋อนึกว่าตัวอะไรนะฮะ ครับ นี่เด็กแล้วก็เคยอย่างเงี้ย ซึ่งก่อนอื่นเลยนะ มีเป็นคีย์ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับเรา เราต้องการไหมเดี๋ยว เราเราต้องเอาฟินดิ ไปไหน เอาฟินก่อน หาฟินก่อน เราเราจะไปทำโอ้ยขุด เพราะมันไม่ได้ที่ขุดหรือก็คือขัดไงไม่รู้ว่ะ มันดูแบบ มันดูไม่รวดเร็วทันใจอ่ะมันดูไม่ได้เยอะอะทุกคน เรียบร้อยครับ นี่เลยนะ เรามาดูลูกเราหน่อยนะลูกเราไง โอ้โหถ้าผมไม่เดินมานี่ก็คงหายแหละ ดีเลยครับ น้ำไม่ร้อนเหรอ นี่เลยครับแล้วก็ให้น้องเขากินไปนะครับสวัสดีพี่เตา แม่ ทุกวันนี้นี่ไม่ค่อยได้ขี่พี่เต่าเท่าไหร่นะ มานั่งขี่พี่แกนะ ล่าสุดที่ขี่นะว่าเคยขี่ไปแล้วพี่แกตายนะครับก็เลยไม่ขี่นานเลย คือนางตายเพราะนางโดนเออเราปลากระเบนไล่ฆ่านะครับอ่าเคยลูกเราก็ตัวนี้น่าจะได้แล้วนะครับ มานั่งดูน้องถือว่าน้องจะขึ้นเท่าไหร่ ดูสิขึ้นเท่าไหร่ลูก โอเคอีกคราวเดียวตื่น โอเคครับผม ตัวนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะไม่ต้องเอามาดีกว่านะครับ อย่าหาจับมานะแต่ผมจับมาเพราะมัน มันมันผมต้องการตัวเล็กบ้างครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ตายหมดเลย เอาบาโลง นี่นะครับ วิ่งฟาร์มแทบวุ่นเลยตัวนั้นมา เรามาดูนะว่าเราจะได้คราฟอะไรกันนะ นี่เอานี่เขาใส่เข้าไปนะครับแล้วก็คราฟมา ได้เยอะพอสมควรเลยนะ โอ้ เยอะจัด นี่นะครับ ปับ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  ตึ๊ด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  อ่ะ นี่น่าจะเกินพอนะครับ
โอ้
ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ คราฟให้อีกนะครับ เรียบร้อยนะฮะ มันจะได้มาหมดสิบอันใช่ไหม ถ้าไม่ผิดในในนี้มีอีกนะครับอ่ามีอีกสี่เลยนะครับ ก็ไปเอามานะครับ อันนี้เสียงไอนะนี่น้องนะครับน้องมากวนนะครับ <laughs> มีเด็กมานะครับมีเด็กในสังกัดใครมาก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ก็เป็นกระสุนอ๋อแค่สิบนั้นก็เกินพอแล้วนะครับ
ฮะ เมื่อไหร่
อ่ะ อืม นี่เลยครับ มีดมีดไม่ค่อยน่าไปเท่าไหร่หรอก โอเคเสร็จแล้วเรามาทำอะไรนะครับเรามา ครับเอ่ออานของนกนะครับ ก็คือใช้ ไอ้พวกเนี่ยพวกเขี้ยวพวกอะไรเงี้ยมัน มันเรียกว่าอะไรนะ ผมลืมว่ะ เอออะไรวะ นาโคนาสักอย่างเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นาโคติก มันเป็น โอ้ช่างมันเถอะ <laughs> ผมลืมอ่ะมันคืออะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวมันเป็น จำไม่ได้เหมือนกันครับ นี่นะอ๋อนี่นี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไร พี่เล็กน่าจะมีอยู่นะครับ เปิดไปเมา เอานี่ก่อนสิบอัน แปะเข้าไป นี่นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับสำหรับการที่เรานะจะไปขั้วโลกเหนือนะครับ ก็คือแค่เรามีปืน มีอาวุธนะครับ มีพาหนะ ก็ไปได้แล้วครับผม อ่า แต่จะมีสิ่งหนึ่งนะที่เราไม่สามารถขาดได้เลยนะครับ ได้แล้ว นี่ มาขอตั้งชื่อเขาหน่อย ตั้งชื่อว่าอะไรดี
ฮะ
นูบละกันนะอาจจะชื่อไอ้นูบนะครับไอ้นูบ อ่าไอ้ชุดไอ้นูบ แล้วก็ครับอ่านเขานะครับ มันไม่ได้ต้องการเหล็กเหรอ อ๋อ นั่นจะเป็นของปาโลมาแน่เลยวะ ขอโทษ โอเคฮะ ไม่เป็นไร พี่เล็ก มันต้องการหนังสองร้อยสามสิบใช่ไหม แล้วก็นั้นเยอะ นี่มันจะเก้าสิบ สองร้อยสามสิบนะครับ ไป ไปลูก ไฟเบอร์อีก ไฟเบอร์ตัวนี้มันมีไหมวะ เอ้ย ไม่น่ามีนะ ไม่มีนะครับ เอ้ย เออ ไม่มี ต้องไปเอาจาก ต้องไปเอาจากเจ้า mod shop นะฮะ นี่ ก็ถ้าเกิดใครจะฟาร์มของนะ แบบฟาร์มแบบง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนมาสร้างบ้านตรงทำเลนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่แนวทางนะครับ ทำเลข้างล่างนี้นะครับ ตรง easy สองนะครับ แล้วก็มาตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ปิดอ้อมรั้วให้หมดเลยนะครับ ปิดรั้วแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้จะปิดยากหน่อยนะ ก็ปิดไปเถอะนะครับ แล้วก็หาไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาอุดไว้ นะครับ แล้วก็ให้ mod shop นะครับ เป็นโหมดของโมเดลลิ่งนะครับ แล้วปล่อยให้มันเดินอยู่ในนี้นะฮะ มันก็จะนั่งฟาร์มของให้เรานะครับ แบบ แบบมโหฬารเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ตัวอะไรเนี่ย
มันคือ mod shop
ไม่ชอบ
อืม มันคือไดโนเสาร์ที่เอาไว้ฟาร์มของกับพี่เอง อ่ะ เอามานะครับ ร้อยยี่สิบห้านะครับ
ที่ผ่านทางนี้มีพวกใส่ไว้
อือฮึ นี่น้องไม่ดูช่องพี่ใช่ไหม อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ครับเลยนะครับ อันนี้เราเหลือหนังกับ ที่กินไว้นะครับ เราฝากไว้ที่ตัวของ mod shop ก่อนนะครับ เพราะว่า mod shop นะครับเขารับฝากของครับอะไรเนี่ย ง่ายอยู่แล้วนะครับ ฝากเหล็กไว้ก็ได้นะฮะสำหรับ mod shop เนี่ย ฝากได้หมดเลยนะ แล้วก็เอา key ใส่ไว้นี้เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ เออ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่โคตรสำคัญเลยนะทุกคนก็คือเสื้อหนาวนะครับ นี่ก็ลืมบอกเลยหลายคนต้องพูดแล้ว เออ เสื้อหนาวล่ะ เสื้อหนาวล่ะ อะไรเงี้ยนะครับ
ไม่ชอบตัวหล่น
บอกเลยว่าผมไม่เคยลืมนะฮะ นี่นะครับ
โอ้โหบ้านเหรอ
เสื้อกันหนาว อันนี้ฮะ เสื้อกันหนาวผม ก็มีแค่สองตัวนะครับ ก็ ต้องหาอีกนะทุกคน อันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดนะ เพราะว่าจริงแล้วผมก็มันจะไปใส่ตรงนู้นเลยเว้ย แต่ว่าช่างมันเถอะนะครับ มา เหลือ กางเกง หมวก รองเท้าอะไรเงี้ย ซึ่งรองเท้าจริงๆไม่ค่อยสำคัญหรอกนะครับ อย่าก็ได้ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปก็ได้แล้วนะครับ จะเอาอาจิตพิษไปก็ได้นะครับสำหรับใครที่มีอ่านแล้วนะครับ แต่นี้เรายังไม่มีเราอ่านเลเวลหกสิบเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีกันนะครับ ทำไมข้าวมันจะไม่บอกเปลี่ยนนะเนี่ย กินไม่หน่อยดิ จะได้หายหิวนะครับโอเคไป
ตอนนี้น้องจังเลย
ก็ น้องนุ๊กนะครับ
นู มา
เวลา
มาหานูไปแล้วอ่ะ
เวลาพี่แค่จะพูดแทรกพี่เด้อ อ่ะเรามาดูน้องนุ๊กกันนะเออเดี๋ยว ทำไม อ๋อเออเออเออ ลืมไปเลยว่าผมเอาลูกดอกอาบยามาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยผมเอาลูกดอก ธรรมดามาด้วยไอ้ฝากฝากไว้ที่ตัวนี้ก่อนก็ได้ปะ เอาไปเลยเอาโอ้ย อืมเหลือแค่เจ็ดลูกพอนะครับ หินฝากไว้กับตัวนี่ฝากไว้กับตัวนี่เก็บไว้เอาไม้มา ไม่ต้องเยอะดอกไม้นะฮะ
เออ
เยอะผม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 แค่จะไปเผาที่นู่นนะครับ อ่ะ น้องนกน้องนุ๊กผมนี่ stamina ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเออเอา stamina แล้วก็จริงความเร็วนกป่าเนื้อไม่ต้องอัพอะไรกันก็ได้นะ ไป แล้วก็มุ่งสู่การเดินทางนะครับ มุ่งไปข้างบนนะครับทิศนู้นไป
ไม่
น้องก็จะเดินช้าเอ้ยน้องก็จะบินช้าพิเศษนะครับซึ่งก่อนที่เราจะพัก stamina น้องนะครับก็ให้มองทางดีๆนะครับเอ้ยทุกคน
ที่ตัวพี่เตอร์เหรอ
ผมเจอ สติ๊กดำบัน
โอ้ย
วิชาลาวะเออ
<laughs>
ไงล่ะเราชอบหาเรื่องเขาไงนี่นี่นี่ดูดูดู เอ้ยอย่ามาหาเรื่องดิชาลาวัน ผมจะท้าทายอำนาจมืดมาเลย ดูมันดูมันดูมัน ฮัลโหลเป็นไง สบายดีไหมเพื่อน โอ้ ไปแล้ว ฉันไม่มาเสียเวลาแกหรอกเพื่อน ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ นี่มันมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องนุ๊บนะครับ นี่
นอนหนู
น้องนุ๊บ เป็นชื่อที่โคตรดีเลยจริงๆนะนาว น้องนุ๊บ
เงียบ
นี่นะครับ
เงียบ
อ่ะเราเริ่มเข้าสู่สภาวะหนาวแล้วนะ ตอนนี้เราเริ่มหนาวแล้วนะครับ ก็สิ่งที่ผมต้องกลับไปทำแล้วตอนนี้ก็คือต้องกลับไปทำกางเกงนะครับ กลับไปทำเสื้อที่มันดีขึ้นนะครับ
เฮ้ย หิมะ
ใช่แล้วอ๋อนี่ไงฮะนกอาร์เจนทวิตนี่ครับซึ่ง อย่าไปหาเรื่องมันนะครับ
หิมะตก
เดินเลย
หิมะตกพวกเราเนี่ย
มาโตะหน้านี่ไง นี่หมาป่า werewolf นะนี่
มันจะกัดเราเนี่ย
มันไม่กัดมันหมาของพี่เองอ่าตรงนี้นะครับก็อาจจะสงสัยนะว่าทำไมถึงมีหมาป่านะ ผมจับแล้วแต่ผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูนะผมไปบวชก่อนนะครับ ดูหน้าตาโอ้หน้าตา
หมาป่า
โคตรเดี่ยมเลยอ่าแล้วก็แล้วก็ข้อดีของหมาป่านะครับเราขี่ได้โดยที่เรานั้นไม่ต้องมีโอ้โหลูก รู้มันหนักอะไรมาเนี่ย ดูตัวสิ โอ้โห ค่อยใส่มันทำไมตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยตรงนี้นี่อ๋อนี่ไงอยู่เอ้ย
เป็นบ้าเหรอ
บอกเลยครับว่าตัวนี้โคตรอันตราย
ไปแล้ว
โอ้
อะไรอะ
เออนี่อะไรโอ้
อะไรอะ
นี่นะครับมัน นี่นะครับ มันได้เดินมาหาผมแล้ว
ตัวเหมือน เออ
อุ้ยชิปแปลงแล้วไง
เหมือนที่เวทเลย
ไปเร็วๆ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  อืม ติดสถานะสโลนะเมื่อกี้นี้เกือบไปแล้ว ถ้าเกิดไปกินลูกขวัญผม
ตัว
วู้ดูดิผม
ตัวเหมือนทีเวทเลยอ่ะ
ก็ก็มันคือทีเร็กนี่แหละไปแล้ว
ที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 อะไรทีเวท
ทีเร็กทีเร็กเราเรารอพี่เร็กมาทางนี้นะครับ
เวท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  เวทที
เร็กมานี่เร็กมานี่
ทีเวทมาดิมาดิมาทางนี้มาทางรับแขนสุดดิ
เดี๋ยวนี้เร็กมานี่ ไม่อยากให้ไปยุ่งกับเอออย่าไอ้หนังใส่หน้าพี่ไม่อยากให้มันยุ่งกับบ้านพี่จริงๆนี่นะครับพี่เร็กมันตัวเตี้ยนะครับมันเอื้อมคอมาไม่ถึงนะครับถ้ามันฉลาดมากตัวนี้มันคงจะแบบ กระโดดนะครับแต่เกม ARK มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับมันทำได้แค่นี้ครับผม โอเค ทีนี้ก็ นั่งรอตามระเบียบรอจนกว่ามันจะตายนะครับอ่าไปแล้วก็บินต่อไปนี่ครับ
มัน
บินตรงสุดน้ำตรงนู้นนะครับ
มันอยู่ไหนแล้วอะ
พี่เร็กอยู่ใต้น้ำพี่เร็กเขาจะว่ายน้ำตามระมาดหรือไม่โอเคเราบินไปเลยแล้วกัน
มาช้าจริงๆเลยทีเวท
มันตัวใหญ่อะ
แล้วเราบินได้
นี่นะครับคือข้อดีที่ผมทำกำแพงการบ้านไว้นะครับ
แต่ว่าอะไร ตัว
ถ้าผมไม่ได้ทำกำแพงการบ้านไว้นะอืม
แล้วหรือเปล่าทีเวทอะ
ทำไม
มันเมื่อกี้มาทีเวทหรือเปล่า
ใช่ไงไงทีเร็กไง
ทำไมทีเวทออกขึ้นมาได้อะ
มันจะมายังไม่ได้ตอนนี้
เมื่อกี้ยังเห็นเลยมีสักสี
นั่นอันนั้นแมมมด
เดี๋ยว
โอเคนะตอนนี้เรา บอกแล้วโคตรอันตราย ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวมาดีๆเนี่ยตายนะครับผมใช้คำว่าตายเลย ไม่หรอก มันควรใช้อยู่แล้วนะครับคำว่าตายเนี่ย ผมต้องปิดกำแพงกันวันนี้ละ กันมันขึ้นมาโอเค
ตัวเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีตัวทั้งนั้นละ
หน้าแดงๆนั่นอ่ะ
ไหน
หน้าแดงๆของเขาอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
ปลาโลมาพี่เอง
แล้วทำไมตามเป็นแบบนั้นอ่ะ
เรามันอยู่ในน้ำไม่ใช่ก็เป็นอย่างนี้แหละ W W E R นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอ่ะแล้วก็นอนไปนะครับตื่นมานะครับผมก็จะ ไปตะลุยนะครับตะลุยทำรั้วบ้านให้เสร็จนะครับ
จะทำบ้านเหรอ
โอ้โห พี่หลาม
โลมา
ไม่ใช่นุ่มพี่หลาม
พี่หลามกับโลมา
โลมาเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเออกิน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 
เหรอ แต่ว่ามันมีลุง
โอ้โห แล้วประชุมอะไรครับหน้าตรงนั้นอะ ยิงดิเผื่อเผื่อเราได้ของ ยิงแม่งก่อนเลย มายิงแม่งก่อนเลย
โมโลมาอะไรอะไรกันแน่เนี่ย
นี่แหละมันคือพี่หลาม
พี่หลาม ฉลามเหรอ
ใช่แล้วมันคือฉลาม
พี่หลาม
เอ้ยน้องผมเวลอัพเนี่ย
นกนกเป็นอยู่
น้ำหนักเลยนะฮะเนี่ย
นก นกเป็นอยู่อ่ะ
นี่ไงน้องเป็นอยู่นี่เอ้ยแล้วพี่เล็กอยู่ไหน ตรงน้ำใช่ไหม
ชีวิต ตุ่มน้ำยังชีวิตเนี่ย
มันจมน้ำตายแล้วยังวะ
เดี๋ยวดูสิ
ถ้าเกิดมันยังไม่จมน้ำตายพี่วิ่งเลยไปฮะ อันนี้ก็เป็น จุดไคลแม็กซ์อีกจุดหนึ่งเลยนะเนี่ยดูดิ มาทำอะไรกันในแก๊งนี้เนี่ยโอเค นี่ก็เป็นแก๊งแมมมอสซึ่งมันจับยังไงช่วยบอกผมที
ทำ
ผมขี้เกียจเปิดคลิปดูผมอยากดูคลิปเพื่อนๆนี่ครับนี่คือพี่แมมมอสของเรานะครับซึ่งถูกพิษทีเดียวผมดูทรงแล้วอาจถูกพิษได้รวมถึงแรดตัวนี้ด้วย
มันทำอะไรอ่ะ Red เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
นี่ใช้อาหารในการเทมนะครับ
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนหมีไงไม่รู้
มีอะไรเนี่ย
ไม่รู้หมีควายมั้ง
เฮ้ย
โอ้พี่หลามพอดี
พี่หลามแล้วแล้วตัวเมื่อกี้คือตัวอะไรอ่ะ
น่าจับไปพี่หลามขอจับพี่หลามหน่อย
แถวพี่หลามทำไมอ่ะ
อยากจับพี่หลาม
พี่หลามจะยับเอาเปล่า
ไม่ต้องกลัวพี่เตรียมของมาแล้วมันฆ่าพี่มึงตาย มีลูกซองนะครับไม่ต้องห่วง นะครับพี่หลาม
พี่หลาม
อ้าวผมฆ่าพี่หลาม
ให้พี่หลามทำไมอ่ะ
เอ้ยยังยังยังอ๋อผมไปยิงโดนปลาเว้ย
ยิงโดนไปอ่ะ เออพี่หลามอยู่ไหนวะ
มันคนมันหนีผมอ่ะ
พี่หลามอยู่ไหนวะ
พี่ก็ไม่รู้พี่ต้องลงไปข้างล่างก่อน มันอยู่ไหนมันเนี่ยตัวนี้
<laughs> ทำไงอ่ะ เออกินดูแล้วเหรอ
พี่หลามอย่านะ
นั่นไงพี่หลามดิตัวเอ็มรอด อ่ะ
มันยิงในน้ำไม่ได้ มันไม่ตายเหรอพี่หลาม มันอึดถึกทนขนาดนี้วะ ช่างแม่งปล่อยไปเงี้ย ไปเนาะ
มันจะกัด
ผมจะผมผมจะตายเอาเนี่ยดูเลือดผมเลย ดูต้องกินอาหารเพื่อฮิวเลือดอะ ไป เราจะโมเดลเอานี้เราเรา กลับไปทำรั้วอะไรให้มันเสร็จอุ๊ย
พี่เตอร์จะทำบ้านเหรอ
ตกใจนึกว่าเอ้ยมันทำเอ้ยไปตีใครวะน่ะ หมาป่า ของใครวะ อ๋อของโอเคของเราอยู่นี่นะครับ โอเค ตอนนี้หมาป่าแก๊งนู้นนะครับ มา ล่อหมาป่ามาอย่างนี้หน่อย
จะสร้างบ้านเหรอ
มามามาหมาป่ามา
หมาป่าอยู่ในน้ำได้ไงอ่ะ
หมาป่าอยู่ในน้ำมันว่ายน้ำ
เล่นน้ำเหรอ
ใช่
ฉลามคุมหนุนผ่านน้ำ อ้า
ตาย เอ้ยเสียงคนหอน
หมาป่าเปล่า
ใช่นี่ด้วย มันหอนมันหอน
หมาหมาป่าเหรอหรือน้องหมา
ใช่ มันคือหมาป่า
หมาป่าเขา
ถ้ามันมีถ้าเกิดมันมีสมองมากพอมันคงจะไม่ต้องเดินมาเดินติดรั้วอะไรอย่างเงี้ยหรอก
น้องไงหมาป่าโดนดึง
นี่นะครับหมาป่าลงน้ำไปแล้ว
มันเกิดมาแล้ว
เฮ้ยตกใจหมดอีกเวน
ในวัฏฐานได้อ่ะ
หมาป่าทำอะไรอยู่อ่ะอยากเห็นไง
เห็นดิเห็นว่ามัน
นี่ไง อุ้ยอุ้ย
เห็นว่าหมาหมากับเห็นว่าหมาป่ากำลังเดินแล้วก็ แล้วก็วิ่งมาแล้วก็แล้วก็ชนแบบนี้
มา
แล้วไม่ใช่
อืมเดี๋ยวไอตรงหน้าพี่อยู่เลย
หมา เออ
อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ ตูตูยิงมึงเลยนะเว้ย มาดิไม่เคยกลัวหรอก นก มึงจะตายเอาไม่ใช่หรอกโดนเลย ผมไม่ได้กลัวว่ามันจะตายเพราะว่ามันโดนได้แทงใช่ไหมกลัวมันจะมีตัวแบบโง่ๆมากัดกินแล้วมันตาย เพราะยิงตัวนี้แม่งโคตรตายแบบอย่างง่าย เดี๋ยวนะผมต้องขี่หมาป่ามาเพราะว่าหมาป่าเนี่ยแต่ของเต็มเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ของเต็มของหนัก หมาป่ามันจะฟาร์มของให้เราได้ดีกว่านะครับ ดีกว่านกหน่อยนะครับ มาไปโลกโอ้โห
ไปเรื่องหมาป่า
น้ำหนักไปโลกไม่ต้องสนพลังโจมตีอะไรหรอก
ใช่
นี่เป็นไง
เออฮะน่ารักที่สุด
ไป กัดเพื่อนตัวเอง กัดเพื่อนตัวเองไปลูก
<laughs> บุยบุย
หมาป่านะครับเห็นเห็นตัวอื่นอย่างนี้แต่ว่าเขาก็ยังอือ โลก โลก
หลบตัวอะไรอ่ะ
พี่เคไง
พี่เค
ไปแล้วครับไม่ยุ่งแล้วครับ
ทำไมพี่เคเป็นแบบนั้นอ่ะ
พี่เคเขากากตดมากเลยมะนาว พี่เคเขาโคตรกาก
กัดแล้วตายเปล่า
อืม
แล้วจะตายเปล่าเนี่ย
มันตาย มันตาย
ใครตาย
มันตาย
จระเข้ตายเหรอ
ใช่แล้วแต่มันกากมาก เอ๊ะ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 
ใคร
ตัวนี้ห้ามตัวนี้ห้ามตัวนี้ห้าม เองถ้าเองไปสู้กับเขานะ บอกเลยว่าจระเข้ไม่แบบบอกนะว่าจระเข้ก็ไม่ได้อยู่ ยิงแม่งก่อนเลยหนึ่งนัด
กินอะไรอ่ะ
นัดที่สอง
กินอะไรอ่ะ
มันจระเข้
กิน
เรียบร้อยตาย
ตายเหรอ พี่เค
ลาก่อนพี่เค
ตาก่อนนะพี่เค
คาทิ้งอย่างน่าสงสารนี่ไงมีของด้วย
อ้าว
ของกากแล้วไม่เก็บ มีที่ทุนน่าเก็บแต่เราไม่เก็บหรอก โอ้ยอย่างหนาว ตายเอาอุ้ยอ้าวหมาป่าอ๋ออยู่นี่
<laughs>
โอเคแล้วผมก็จะเอาหมาป่าแอบก่อนแล้วกันนะไม่ใช่ไม่ใช่หรอกผมไม่เลยผมก็ต้องแอบ โอเค โอเคเอาเป็นว่าเนี่ยยังไง part นี้นะก็ต้องขอตัวจบมาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะฮะน้ำมอเราก็ได้มาให้เพื่อนเห็นแล้วว่าเราเนี่ยได้มาถึงฐานที่มั่นที่ที่ เอ่อทางซีกโลกของเอ่อยุคน้ำแข็งแล้วนะ โอ้ยยังไงนะครับก็ขอฝากนะครับให้เพื่อนนะยังกด subscribe ช่องแล้วกลับเข้ามาดูอยู่นะฮะ ตอนนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผม ไปได้เวลาไป ครับชุดแล้วร้อยแปด
โอ้ จะขี่มา
ไปลูก ไป
จะขี่ได้
ไปโอ้โหบินไม่ขึ้น
ปิดไม่